ตื่นถึงดับตัวแหละลาวนะดับตัวแหละลาวพี่ซักนะไปไหนนักหน้าแต่ละวันนะมันลิกลิกมันเป็นปลือมันยากที่เป็นหนอกกลงหัวจุกกันเหมือนมันมันอาดดิกดิกมันต้องออกนอกบ้านให้ได้ มันกินไม่ได้เออมันกินไม่ได้แกงฝีมือฉันมันกินไม่ได้กินไม่ร้อยมันต้องออกไปกินนอกบ้านทุกวันแต่ก่อนนั้นจะกระไรกว่าฉันแกงไก่ดิบไปกินอย่างลากไปกินในน้ำแล้วพุดขึ้นมาถึงชมว่าร้อยจังของน้องจุลีร้อยปนุปนี ในยุคกันนะกุดไส้แปลงวันที่หกซอบเจ็ดซอบกินไม่ได้ลิ้นปากมันเป็นเปลือ จูเนียร์มึงไปหลักยอบลูกเจรดก่อนไปเออใหญ่ผัวบอกไปลูกไปหลักยอบก่อนไป มันขนาดนั้นนะเออมันอยู่ไม่ติดมันมีอะไรดีนักหน้านอกบ้านที่ไปอยู่นักหน้าถ้าอยู่ไม่ได้แหละบ้านหลังนี้ก็ขายนี่ไปซักตกไหมล่ะเตือนค่ายไปเลยเออใครมาอยู่อ่ะฉันไม่ได้มานั่งคว้าอยู่ฉันไม่ใช่มาที่มานั่งคว้าบ้านให้ทุกวันน่ะ บอกแรกแหละว่าว่าบนมันดูปันนีฟังไม่ได้ต้องออกไปข้างนอกข้างนอกมันลื่นหูว่าฟังมันเปลือมันใช่อะไรมันถึงมันลื่นหัว แต่ก่อนเบอน้องจูลี่ปันนูปันนีพี่ซักหลักมากอืมน้องจูลี่พี่ชอบมากเพราะน้องจูลี่แปดตรงแปดเติบได้ว่ากันตึงปันปลือในยัวไปติดใครอ่ะในบอกมาที่ว่าในหมู่บ้านอย่างนี้มีใครแปดเติบว่าฉันมังมาบิซักเป็นแรงมาตีแต่ลิ้นหลายเชอมาตี แต่ก่อนบอกก็ของน้องจูลี่นะด้วยความเตเติบนะเอฟอร์ดวันบินซ้ำวันซ้ำคืนยังไม่พ้นอาณาเขตเลยแต่แรงปันนีไม่แหลกนัว นี่บอกว่าฉันฉันดันฉันขึ้นอ่านี่มึงเล่จูเนียมึงเล่กันนะขนาดว่าย่อบอกเจรถเดี๋ยวคนมันอาดีออกมันมันปลำเดินไปได้เด้ยน้องทูไปเลยเด้ยน้องแตกไปเลย คนมันอาดีออกก็ไม่ไม่รถอย่างปลำออกไปได้เลยกินเล่แต่ แต่ก่อนแม่บอกนะ แม่รับกระทินว่าได้กันไม่ไหมนะแม่รับ แม่นอนรับหน้าตูทัดจูเนียมึงกินเล่นะอุ้มแม่อุ้มแม่ขึ้นไปนวดไปนอนบนชั้นสิบหกกลัวว่ายุงอีครอบแม่ด้วยความมันคลองมันหลักแม่มึงกินเล่แต่ ในยุคกันนะกูทำพริมรับแล่ที่ว่ามันกูเล่ใจมันกูเล่ใจมัน ไม่ แม่เตือนว่าเจ้านู่นไปพุทธอยู่หมู่กอมาดากัสการ์นู่นยุงห้ามไปมันไม่ไข่ต้นใจไม่เลี้ยวเล่แหละเมียอีเจ็บอีป่วยเป็นปลือมั่งไหม กูเล่แล้วกูเจ็บใจกูเจ็บปวด อะไรหนองโจม อ๋อข้าแข้งข้าลาวนะเออได้ได้มึงคอยเล่นะเออเออกูเล่นเอาผีข้าหนึ่งกันหนองโจมถ้ากูได้กับใครในวงแข้งนะถึงมึงไม่ต้องมาตามงอกูนายซักนะมึงไม่ต้องตามมางอเลยเออกูเอาพวกไม่ในวงแข้งนะก็เลยตา